พี่มิ้นไม่เคยไปร่วมงานที่ศาลเลย
เหรอพี่มิ้นไม่ได้ไปทำไง
ใช่ พี่มิ้นไม่ได้ไปศาล
ต่อไปนี้พี่มิ้นคงต้องไปทำแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะพี่มิ้นต้องไปทำงานที่ศาลที่อะไรนี่แล้วไง
พี่ไม่เหนื่อยเหรอ
อืมไม่เหนื่อยหรอก
เอาแต่พี่มิ้นแต่คิดว่าพี่มิ้นเปลี่ยนอาชีพทนายเถอะ
เหรอ
ทนายอะมันเหนื่อยพี่มิ้น
อาชีพไหนก็เหนื่อยเหมือนกันทุกอาชีพแหละครับ
กว่า
thank you
กว่าจะตัดสินคดีได้อะพี่มิ้น
เราเรียนมาแล้วอะเนาะ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
รู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆอะแต่แบบว่าบางทีเราแบบ บางทีเราเลือกแล้วไงตะกิ้วบางทีพี่มิ้นน่ะชอบแบบนี้อะชอบอยากจะเป็น แบบนี้ไงแล้วพี่มิ้นก็พยายามไงอะไรเงี้ยแค่นี้พี่มิ้นก็ภูมิใจละ เออจริงๆ ถึงแม้จะมีคนแบบไม่ได้ภูมิใจหรือไม่ได้ดีใจกับสิ่งไปเห็นในคอมเมนต์น่ะ
สมน้ำหน้า
เออไปเห็นในคอมเมนต์ใน TikTok ในไลฟ์หนึ่งที่เขาบอกว่าเออคุณเป็นแล้วยังไงข้าราชการหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบอะต่อให้คุณจะไม่ประสบความสำเร็จคืออย่าดูถูกไปความประสบความสำเร็จของคนอื่น สมมติเด็กเล่นเกมชนะเลิศอย่างเงี้ยก็อย่าไปประสบความสำเร็จของเด็กมันดิเพราะว่าเอ้ามันคือความสำเร็จที่เด็กมันทำได้
ใช่และ thank you อ่ะเล่นเกม Free Fire อยู่
แต่ เล่นตลอดก็ไม่ดีไง
ไม่ใช่แต่ถ้าแบบไปแข่งขันอีสปอร์ตอะไรแบบเนี้ย
เออเงี้ยก็ควรจะชื่นชมไง
แล้วแบบ เวลาที่แบบเรา แบบทีมที่มีเด็กชนะอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วสมมุติว่าได้เงินก็อย่าไปแบบ เออมองว่ามันแบบ เออ ไม่ดีอะที่แบบเล่นเกมอะไรแบบนี้
อืม เด็กที่เล่นเกมก็ไม่ได้การันตีว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีไงใช่ไหมคนทุกคนมันมีข้อดีและข้อเสียเหมือนกันหมดไม่ใช่คนเรียนเก่งแล้วจะบอกว่าเป็นคนดีก็ไม่ใช่
ไม่ดี ใช่ คนเรียนเก่งบางครั้งอะเขาอาจจะเกเร
เออเออใช่ไหม
เขาอาจจะไป เขาอาจจะไปแย่งขนมเพื่อนต่อยเพื่อนอะไรแบบนี้
อืม อืมใช่ไหมเพราะคุณค่าของคนและคนแต่ละคนอย่ามาวัดคุณค่ากันด้วยแบบ แค่เรื่อง อะไรอะ
แค่แค่แบบว่า thank you อ่ะเออ
อืม
ทำตัวแบบไม่ค่อยดีอ่ะเออติวแบบเรียนไม่ค่อยเก่งอ่ะเออ
เออ
แล้วแบบ ครูก็หาว่า thank you เตะบอลใส่ ไข่เพื่อน
Thank you เป็นเด็กเก่งนะเขินมากอะ thank you อะ กิ้วเขินมากเลยนะ อืม เจอพี่กวางอะ ไม่รู้ว่าพี่ป้อนของอะไรไม่เน่าไปแล้วลูกยังไม่รู้เลยอะ
เดี๋ยวไปมอง
ยินดีด้วยนะฮะ
แล้วขนาดอันดาเพื่อน thank you เป็นคนเรียนเก่งนะ ขนาดอันดาเป็นคนเรียนเก่งเพื่อน thank you เรียนเก่งคนอันดาก็แบบ ไปแย่งการ์ดเพื่อนอะ การ์ดมันสำคัญพี่ เพราะว่าเวลาเราไปเรียนอะมันแบบ ไม่มี ของที่จะเล่น
Thank you thank you สัมภาษณ์หน่อยดิว่าแฟนคลับอยากรู้ว่าตอนที่เจอพี่กวาง thank you รู้สึกยังไง
ฮะ
แฟนคลับอยากรู้ความรู้สึกว่าตอนที่ thank you เจอพี่กวาง thank you รู้สึกยังไง
เขิน
เขินยังไงอาการมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟัง
เขินอาการแบบ
อ่ะไหนเล่าไหนเล่า
แบบ
ไหนเล่าอาการสิอาการเป็นยังไง
ไม่เคยเจอคนสวยแบบนี้มาก่อน
อะไรนะ
ไม่เคยเจอคนสวยแบบพี่กวางมาก่อน
พี่กวางนี่นะเป็นคนสวย
ก็ใช่ไงสวยสวยไม่ใช่สวยธรรมชาตินะสวยแบบแต่งหน้า
อยู่นิ่งๆสิพี่ อ่ะสวยแบบไหน
แล้วก็สวยแบบฟิลเตอร์
อ่ะสรุปดีหรือไม่ดี
สรุปก็ดีแต่ว่าพี่กวางสวยแต่งหน้า
แล้วแล้ว เอ้า เอาผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าสิเอาความรู้สึกอยากรู้ความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงเออรู้สึกยังไงแบบพูดจากใจจริงอ่ะ
ความรู้สึก ความรู้สึก ใจจริงใช่ไหม
เออ
ความรู้สึก ที่แบบพี่กวางมาใช่ไหม
เออเออเออ
วันนั้นอะ
เออ
ความรู้สึกแต่งกิ้วแบบเขินแบบ เขิน เพราะว่าพี่กวางสวยนั่นเอง
เอาตอนที่พี่กวางเดินเข้าห้องทำไมตะกิ้วเงียบอ่ะ
เอ้า ก็รู้จุดอ่อนของคนที่เขินดีนี่
ไม่รู้จุดอ่อนของคนที่เขินเป็นยังไงอะ
ก็คือเห็นคนสวยก็ไม่ได้อะแบบเขินอะ
แล้วมันเป็นยังไงอะ พี่ไม่เห็นตะกิ้วตัวแข็งมากเลยอะ
ไม่ใช่ไงติ๊กกิ้วถึงไม่ทักเพราะติ๊กกิ้วเขิน
เออ เขินเพราะอะไรเพราะเขาสวยเนี่ยนะ
ใช่
แค่นี้จริงๆอะนะ
ไม่ใช่แค่นั้น
มันมีแค่ไหนเร็วๆรีบๆรีบๆอธิบายเดี๋ยวจะไปกินข้าวละ
สวย สวยแล้วพี่กวางก็ใจดี
อืม
แล้วก็
ตัวนิ่มไหมโดนตัวเขาไหม ได้จับตัวเขาไหม
ไม่ได้จับพี่กวางจับแขนติ๊กกิ้ว
เหรอพี่กวางต้องจับแขน thank you เหรอ
ใช่พี่กวางต้อง แบบจับแขนให้ติ๊กกิ้วแบบมาถ่ายรูปกับพี่กวางอ่ะให้ติ๊กกิ้วมาขยับเก้าอี้มานั่งใกล้ๆพี่กวางอ่ะ
ก็เลยเขิน
ติ๊กกิ้วแบบตอนนั้นติ๊กกิ้วทำหน้าแบบเนี้ย
เออ เป็นไง
ทำหน้าแบบ
แล้วทำไมไม่ทำหน้าดีๆอ่ะ
ไม่ยิ้มอ่ะ
แล้วทำไมไม่ทำหน้าดีๆอ่ะ
ก็เขินอ่ะ
เออ
พี่มิ้นเปิดกล้องหลังไปแล้ว
ไม่ใช่
โอเคไม่เปิดกล้องหลังเอ้าพี่มิ้นเปิดกล้องหลังทำไม
เออ ไม่ใช่ก็ thank you มาพอดีมือไปโดนพอดีเขาไม่ให้เด็กเข้ากล้องบ้าเหรอเออ เออ
ทำผ้าเสร็จยัง
แล้วตอนที่พี่กวางเปิดแมสเป็นยังไงบ้าง
เปิดไม้ก็
เปิดแมสเป็นไงบ้าง
ตอนนั้น
อืม
thank you เพิ่งเห็นหน้าพี่กวางครั้งแรกอะ
เออเป็นไง
พี่กวางไม่เคยเปิดแมสให้ thank you เห็น
เออ เออ
เปิดแมสครั้งแรกวันนั้นอะ
เออ
แล้วเป็นอะไรกับกางเกงตัวเองเนี่ย
แล้วเป็นยังไงแล้ว อุ้ยอย่าอันนี้ดิแล้วเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไง
แล้วมันแบบ
ความรู้สึกตอนนี้ เขินไหม
ก็เขิน
เขินอยู่ตอนนี้ยังเขินอยู่เหรอ เห็นสวยเท่าไหร่เลยพี่กวางพี่มิ้นสวยกว่าอยู่
พี่มิ้นสวยธรรมชาติไง
อ๋อแต่พี่กวางแบบสวยแบบฟิลเตอร์
สวยฟิลเตอร์สวยแต่งหน้า
อ๋อสวยแต่งหน้า
อ่านแชทหน่อยว่าพี่กวางพิมพ์ว่ายังไง
เดี๋ยวนะอ่านแชทหน่อยพี่กวางพิมพ์ว่ายังไง
อ๋อ
พี่กวางไม่ได้เข้าพี่กวางน่าจะนั่งรถอยู่
นั่งรถทัวร์ใช่ไหม
นั่งรถขับเขาสินั่งรถเมื่อวานเขาอะ ขอบคุณทุกๆคำยินดีนะคะขอบคุณมากๆเลย
วันนี
thank you อ่ะ
้
thank you น่าจะรู้คนแรกมั้งที่พี่มิ้นวิ่งไปบอกอ่ะ thank you ความรู้สึกที่พี่มิ้นวิ่งไปหาแม่แป้มเมื่อวานเป็นยังไงไหนลองเล่าให้
วิ่งไปหาแม่แป้มทำไมเหรอ
ที่ว่าที่พี่มิ้นวิ่งไปหาแม่แป้มอ่ะแล้วให้พี่มิ้นดูนะไหนลองเล่ายืนอยู่ตรงๆแล้วเล่าสิ เล่าความรู้สึกตอนนั้นที่พี่มิ้นแบบ
ความรู้สึก คือแบบ
พี่มิ้นเป็นความรู้สึกยังไง
ดีใจ
อืม
พี่มิ้นมีความรู้สึกดีใจมาก
อืม
คือแบบพี่มิ้นมีความรู้สึกแบบดีใจจนแบบน้ำตาซึมเลย
มือสั่นเลยเนาะ
มือสั่นแบบ ตอนนั้นติ๊กก็ได้ยินพี่มิ้นพูดกับแม่บอกว่ามือลื่น
อืม
ดีใจจนมือลื่นกลัวโทรศัพท์ตกให้แม่แป้มถือให้เลย
อืม อืม สุดยอดเลยอ่ะมันดีใจจริงๆอ่ะ
Thank you อยากให้พี่สอบไม่ผ่าน
อ้าวทำไมอ่ะ
เพื่อที่ Thank you ไม่อยากให้พี่เป็นทนาย
เอ้า
อยากให้พี่อยู่ที่นี่
คนเรามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาตนเอง
อ้าวโดนยิงหัวไปแล้วเนี่ยโอ้โหนั่นไงว่าแล้วโดนยิงหัว
ไหนไปปล่อยเกมทิ้งไว้อะ
เอา AFK ปะเนี่ย
คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาตัวเอง thank you ต่อไปอ่ะ thank you ก็ต้องเข้ามหาลัย thank you ก็ต้องตั้งใจเรียน
พี่มินแต่ก็มีอะไรจะบอก
ว่า
คือวันนั้นเพื่อนอันดาที่ใช่ไหมยังอยู่เรื่องที่แบบ อย่าไป ว่าแบบ อะไรแบบที่พี่มินบอกว่า
อะไร
คนดีอาจจะไม่ดีอ่ะพี่ยังอยู่เรื่องนั้นอยู่นะ
อืม อืมอืม
ตอนนั้นอะอันดาใช่ไหมเป็นเพื่อน thank you
อืม อืม
เขาพูดไม่ค่อยชัด
อืม
จิวก็สงสารเขาแหละ
อืม
จิวก็ไม่ค่อยอยากจะไปแกล้งเขา
อืม
แต่ว่าอันดาแกล้งคนอื่นก่อนอันดา อันดาขโมยของเล่นคนอื่น
เพราะเถอะเดี๋ยวเขาจะเอาคลิปไปเล่าให้อันดาฟังเดี๋ยวโดนฟ้องกลับนะ
ไม่ อันดาต่อยหัวตังกิ้ว
เออช่างมันเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอันดา เดี๋ยวคนรู้เยอะคนตั้ง1,000 คนเดี๋ยวรู้เยอะเดี๋ยว
อะไรนะ
คนดูตั้ง 1,000 คนเลย
1,000 คน ทำไมอะ
เดี๋ยวเขาจะรู้
เขาจะรู้ทำไมอะ
เล่าเรื่องพี่กวางดีกว่า
กิ้วก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันเท่าไหร่อะ
ต้องพูดถึงเล่าอาการเขินพี่กวางดีกว่า
เพื่อนเร็วซ้ำต่ำช้าแบบนั้นกิ้วก็ไม่เคยจะไปคบหรอก
อย่าพูดคำไม่เพราะ
โอ้โหพี่กวางเอ้ยใครพี่กวาง
ขอบคุณทุกๆคนนะคือ
วันนี้พี่มิ้นไม่ได้สร้อยทองเลย
ไม่มีของขวัญดิ ยังอยู่ในโหมดที่แบบว่า
พี่มิ้น
พูดแบบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
ส่งหัวใจให้ทุกคนดิ
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
บอกว่า พี่มิ้น พี่มิ้น พี่มิ้นต้องส่งหัวใจให้ทุกคน
อะไร อ่ะส่งหัวใจให้กับทุกๆคน
อ่ะยังไม่เสร็จนะ
อ่ะแล้ว
อ่ะพี่มิ้นดูนี่นะนี่พี่มิ้นทำแบบนี้เอ้า
เออ อ่ะ
นี่พี่มิ้นทำแบบนี้แล้วแบบนี้เอ้า
อ่ะ อ่ะ คือ
ทำแบบนี้แล้วได้แล้วใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้ว
พี่มิ้นลองขยับมือซิว่าขยับมือได้ไหม แล้วเอามือออกได้หรือเปล่า
ก็ได้เอ็ดดีอะไรเลย ไม่โอเควะ ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
พี่มิ้น
ไม่เอาไม่เล่นเก็บนะเออมีรถไฟด้วยมีรถไฟด้วย
อะไรนะ
มีรถไฟด้วย
รถไฟ รถไฟ
คืนนี้ถ้าพี่กวางไหวก็อาจจะไลฟ์อะค่ะ
พี่มิ้นรถไฟราคาเท่าไหร่อะ
ไม่รู้ ตั้งใจสอบนะคะตั้งใจสอบ
พี่มิ้นแล้วในหน่วยที่แบบเขาจะแบบ มีเงินแล้วก็มีอะไรอีกสร้อยทองแล้วก็มีอะไรอีก
ใช่แต่เดี๋ยวนี้พี่ FC เขาไม่ค่อยเปย์เหรียญให้เท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากเขาจะส่งของให้มากกว่า เมื่อก่อนพี่ FC จะส่งเหรียญให้เยอะแยะมากเลย แล้วลุ้นกันตลอดเลยว่าโอ๊ยโอ๊ยอะไรเงี้ย อ๋อได้เวลาทำงานแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะพอดีกำลังสั่งข้าว
นี่เดโตริโกอินะติชิมา
มีช้างด้วย thank you เร็วเร็วเร็วโอ้โหไม่ทันแล้ว
ไหนช้าง
thank you กิ้วประตู
5,000นะเอาสิ
5,000เลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวคือเย็นนี้ค่อยไลฟ์คืนนี้ค่อยไลฟ์กันอีกทีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวว่าตอนนี้ตอนเลิกงานนี้ต้องกลับไปแพ็คต้นไม้ก่อน
ไลฟ์อะไรหรอ ต้นไม้คืออะไรกระบองเพชร
แคสตัส
พี่มินแล้วพี่มินขายแว่นตาออฟตัสแว่นตากรองแสงคุณภาพ เฉพาะสำหรับเกมเมอร์ที่เล่นเกมบ่อยๆ
พี่ไม่ขาย <laughs> พี่ไม่ขายกับคนเล่นเกมบ่อยๆ
เฉพาะเกมเมอร์ที่เขา
เจอแม่ส้มแล้วค่ะแม่ส้มน่ารักมาก thank you ก็เจอแม่พี่กวางไง
ไม่ส้มคือ
เออสวยเหมือนกันเลยเนาะ แต่ thank you บอกว่าสวยแต่พี่ thank you บอกว่าพี่กวางสวยกว่า
แต่พี่กวางสวยกว่า แบบนี้ แม่ส้มจะเสียใจไหม
เออแล้วแบบนี้แม่ส้มจะเสียใจไหมเนี่ยยังไงเนี่ยเราอะ ยังไงนะ thank you เจอแล้ว thank you
พี่กวางสวย 100%
เออ
แม่ส้มสวย 99%
เอาก็ห่างกันแค่1%
ก็ใช่ไงสวยกว่า 1% พี่กวางสวยกว่า
เออ
1%
เออสรุปก็คือพี่กวางเขาส้มสวยกว่า
ก็ใช่
แต่แม่ส้มก็สวย 99%
สวย 99% พอไม่ถอดแมส
อ๋ออยู่ได้ถ้าแม่ส้มถอดแมสก็คือแม่ส้มสวย 100% เลย
100% เท่ากันกับพี่กวาง
โอ้โห
พี่มินยกโทรศัพท์ขึ้นมาทำไมเนี่ยอย่าบอกนะเปิดกล้องหลัง
ยกดูรูปตัวเอง ดูรูปตัวเองเนี่ยมาดูสินี่
อ๋อ
<laughs> แล้วพี่มิ้นสวยกี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
แม่ส้มสวย 99% พี่กวางสวย 100% พี่มิ้นสวยกี่เปอร์เซ็นต์
50
กิ้วแกไปอยู่ตรงนั้นเลยไป <laughs> แกไปไหนก็ไปไป
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น หยอกหยอกหยอกรู้ไหมพี่มิ้นสวยกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
0%
อ่ะกิ้วแกไปตรงไหนเลยไปตรงไหนเนี่ยขนมคืนมาเลยเนี่ย
มิ้น
กิ้วอยู่เป็นฮะ
พี่มิ้น พี่มิ้น
อะไร
เกี้ยวมีอะไรจะบอก
ว่า พูดดีๆ
ว่าพี่มิ้น
อืม
สวยกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
พี่มิ้นสวย 55,505 ล้านเปอร์เซ็นต์
ก็อยู่เป็นนี่เราอ่ะเออก็ดี เออเดี๋ยวมีคนส่งนงส่งน้ำมาให้จะได้แบ่งให้กินบ้างอืม
ในใจอะ
เป็น
ในใจที่เราพูดอะพี่มิ้นสวย 0%
ในใจแกดังมากเลยตังกิ้ว ในใจแกเสียงดังมาก
พี่มิ้นแล้วทำไมพี่กวางถึงเป็นแฟนพี่มิ้นได้อะ
อ้าวเอาแล้วสิ เออแล้วทำไมพี่กวางถึงเป็นแฟนพี่มิ้นได้ พี่กวางมาจีบพี่มิ้นไง thank you
พี่มิ้นเป็นเกย์ใช่ไหม
พี่มิ้นเป็นเกย์ที่ไหนพี่กวางมาจีบพี่มิ้น
พี่มิ้น
พี่มิ้นไม่เกย์เหรอ
ผู้หญิงเป็นแฟนกันก็คือเป็นเกย์นะพี่
เหรอเอ้าทำไงดีเนี่ยเป็นเกย์เนี่ย
ก็เลิกกับพี่กวางสิ
แล้วพี่มิ้นกับพี่กวางจะไปคบใครอะถ้าเลิกกันอะ คบกับ thank you ไง ไม่ได้
เดี๋ยวคนหาว่าติ๊กแก่แดด
อ่ะดูคนไหนมา thank you แก่เด็ด
พี่มินก็แบบ ไปแบบ
แล้วพี่มิ้งกับพี่กวางคบกันน่ารักไหม
คบกันก็น่ารักแต่ว่าเต็งต้องให้พี่กวางอะ ใส่ชุดเป็นผู้ชายแต่งหน้าเป็นผู้ชายใส่สร้อยเป็นผู้ชายใส่แว่นตาเหมือนผู้ชาย
ต้องให้พี่กวางเป็นผู้ชาย
แล้วก็ดัดผมเป็นผู้ชายด้วย
อ๋อต้องให้พี่กวางเป็นผู้ชาย
ใช่
อ้าวทำไมต้องให้พี่กวาง
เดี๋ยวคน
เดี๋ยวคนมันทำไมนะเดี๋ยวคนจะทำไง
ฮะ เดี๋ยวคนเขาจะหาว่าพี่มินกับพี่กวางเป็นเกย์กัน
ก็ต้องให้พี่กวางแต่งตัวเป็นผู้ชาย
ใช่ พี่มินก็แต่งตัวเป็นผู้หญิง
อ๋อ อ๋อพี่มิ้งก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงก็ให้พี่กวางแต่งตัวเป็นผู้ชาย
ใช่ ใช่
คนเขาจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิด
ใช่
ว่าพี่กวางเขาเหมือนผู้ชายเหรอ
ก็ไม่เหมือนแต่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรอีกใส่หนวดปลอมอะไรอีก
อ๋อ ต้องให้พี่กวางใส่หนวดปลอมด้วย
ใช่
เฮ้ยมันมีนะมันมีคลิปที่พี่กวางใส่หนวดปลอมนะเว้ยเกี้ยว
มาจริงปะเนี่ย
เออแต่หาไม่เจอหรอก
เอาทำไมอ่ะ
อยู่ไหนแล้วไม่รู้
โอ้พี่กวางพี่กวาง
พี่กวางเป็นผู้ชายไงอ๋อ
อยากให้พี่กวางเป็นผู้ชาย
อ๋ออยากให้พี่กวางเป็นผู้ชาย
แต่แบบหน้าตาดีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อหน้าตาดีเลยอ๋อเดี๋ยวสาวก็ติดเยอะดิ
ก็ชอบ
ถ้าสาวติดเยอะทำไง
เดี๋ยวจิงกิ้วก็จะใช้วิธีถอดจิตไปสิงร่างพี่กวาง
อ๋อทอดชิดไปสิละ
วิธีถอดจิต ติกิ้วอ่านเจอมาจากใน หนังสือการ์ตูนมันบอกวิธีถอดจิตเขาบอกว่าใจไม่แข็งพออย่าหาทำ
กิ้วคือสุดยอดอะกิ้วเป็นคนพูดเก่งกิ้วแบบ เป็นคนพูดอันเนี้ย
อันนี้หลอกด่าติ๊กปะเนี่ยว่าติ๊กกิ้วพูดมาก
ไม่ใช่ กำลังจะอธิบายว่ากิ้วเป็นคนพูดเก่ง น้องเป็นคนฉลาด ไม่ได้ไปหลอกว่าอะไรไปพูดมาก
พี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบเล่นเกม Free Fire อยู่แล้วนะครับก็ add ผมมาเป็นเพื่อนได้เลยนะครับผมชื่อ
อย่าไปสนับสนุนเลยกิ้วอะ เรื่องเล่นเกมเนี่ยเรียนหนังสือยังก็ไม่รู้
หัวเพลิ
โอเคทุกคนไปทำงานกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะคะ
3621 ทีนะครับ บ๊ายบาย
ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่เป็นกำลังใจให้
บ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยคุยกันแบบดึงดราม่าอีกทีดึงประสบการณ์ดึงความรู้สึกอีกที บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่ารักอะไรแบบนี้ กิ้วมาบ๊ายบายก่อนเร็ว วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยวันนี้พี่มินไม่ได้แต่งหน้า
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ยขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
ขอบคุณพี่ๆที่ส่งช้างมาให้พี่มินนะครับ
โอ้แล้วถ้าต่อไปถ้าสมมติว่าพี่มิ้นไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่แต่กิ้วก็จะไลฟ์กับใครอะ เราก็ต้องคิดถึงกันมากน่าดูเลย
หัวใจแบบเล็กๆก็เล็กๆน้อยๆเพราะมือเต็งกิ้วใหญ่
หัวใจแบบเล็กๆน้อยๆบาย
บาย
มี